สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับตรวจร่างกายผ่านด้วยสำหรับมาเซล ซาบิเซอร์ครับ เซ็นสัญญากับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์4ปีนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับผม ล่าสุดไม่รอช้าครับ Official อย่างเป็นทางการครับมาเซล ซาบิเซอร์บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญา4ปีค่าตัว19ล้านยูโรย้ายจากเสือใต้บาเยิร์นมาอยู่กับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อย เราต้องบอกว่ามิดฟิลด์ชาวออสเตรียคนนี้ครับย้ายแบบยืมตัวมาเล่นให้กับแมนยูนะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานน่าประทับใจจนแฟนบอลเนี่ยเชียร์ให้แมนยูซื้อขาดไปเลยแต่สุดท้ายครับแมนยูไม่ซื้อขาดซาบิเซอร์ก็เลยต้องกลับมาอยู่กับบาเยิร์นเหมือนเดิมนะครับเราต้องบอกว่าซาบิเซอร์เนี่ยเป็นส่วนเกินในทีมของบาเยิร์นไปแล้วครับในที่สุดก็ได้ทีมใหม่ก็คือบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ดึงตัวเขามาร่วมทีมด้วยสัญญา4ปีหลังเขาเนี่ยผ่านการตรวจร่างกายในค่ำคืนที่ผ่านมา ซาบิเซอร์จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาสมทบเพื่อนใหม่ที่กำลังทัวร์ปรีซีซั่นอยู่ที่นั่นทันทีเลยนะครับซาบิเซอร์เป็นนักเตะใหม่คนที่3ของดอร์ทมุนด์นะหลังจากตามหลังเบนไซเบนี่นะฮะแล้วก็ฟิลิกเมชาท่านนี้ครับดอร์ทมุนด์ต้องหามิดฟิลด์ใหม่เข้ามาเสริมหลังจากต้องเสียจูดเบลลิงแฮมรวมไปถึงมามูดดาฮูดไปจากทีมซาบิเซอร์ย้ายจากไลป์ซิกครับมาอยู่กับไบเยิร์นเมื่อปี 2021 เล่นให้สโมสรไป 185 นัดยิงไป 34 ประตูตอนนี้ก็กลายเป็นเสือเหลืองเต็มคาราเบลแล้วนะครับเปิดตัวย้ายสังกัดทันทีสำหรับมาเซล ซาบิเซอร์นะครับถือว่าราคาย่อมเยานะครับ19 ล้านยูโรก็พอจับต้องได้สำหรับบูเซียดอร์ทมุนด์ครับผม